สวัสดีครับ พวกเราห้อง5/7แผนการเรียน English Program วันนี้พวกเราจะพาทุกๆท่านไปชมวัดที่เขาว่ากันว่าสวยที่สุด1ใน 5 ของประเทศไทย คือวัดอะไรครับพี่เนยพี่เคส วัดสันป่ายางหลวงนั่นเองครับ
โดยวัดนี้นะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสันป่ายางหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ แล้วที่มาเป็นยังไงล่ะคะพี่เนย
เรามาฟังกันเลยค่ะ วัดสันป่ายางหลวงนะคะ ชื่อเดิมชื่อว่าวัดขอมลำโพงค่ะ ศาสนสถานแห่งนี้เป็นวัดโบราณอีกแห่งประจำเมืองลำพูนค่ะ สร้างเมื่อในปี 1074 ค่ะ ในศาสนาพราหมณ์ แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นวัดของพุทธแล้วค่ะ
ค่ะ โดยมีพระเถระชาวพม่านะคะ ได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาพุทธค่ะ ชาวบ้านนะคะจึงเกิดความศรัทธาค่ะ จึงมีการเปลี่ยนนะคะ มานับถือพระพุทธศาสนาค่ะ แห่งแรกของแคว้นล้านนาเลยนะคะพี่เนย
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าวิหารพระโขงเขียวนะคะ ซึ่งจะมีพญานาคราชเจ็ดเศียรนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาวิหารแห่งนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมข้างในกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธอัญรัตนมหานาทีศรีหริภุญชัย หรือพระเขียวโขง จุดเด่นของวัดสันป่ายางหลวงที่อยู่วิหารพระโขงเขียว ถูกสร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2536 โดยใช้วัสดุเสาไม้ตะเคียนทองไม้แดงจากประเทศลาวพม่า และไทยบางส่วน
และยังมีการประดิษฐานพระพุทธรูปมรกตศักดิ์สิทธิ์ที่แกะสลักจากหยกมรกตจากแม่น้ำโขง ที่มีการแกะสลักลายปูนปั้นอย่างวิจิตรสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจั่ว เชิงเพดานหลังคาทุกด้าน ประตู หน้าต่าง เสาพระวิหาร จะมีลายแกะสลักลงรักปิดทองทั้งสิ้น
และยังมีพิพิธภัณฑ์ที่เก็บพระพุทธรูปจำนวนหลายร้อยองค์ นอกจากนี้วัดสันป่ายางหลวงยังเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระนางจามเทวี ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกที่ปกครองเมืองหริภุญชัยอีกด้วย
พระนามเต็มของพระเขียว คือ พระพุทธอัญรัตน์มหานทีศรีหริภุญชัย ซึ่งเหมือนพระพุทธศรีศากยโคดมองค์ปัจจุบัน และมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านล่างพระโขงเขียว คือพระพุทธเมตไตร จำลองมาจากพุทธคยาตอนที่พระพุทธเจ้าโคตมะบรรลุธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
พระวิหารซุ้มประตูชัย บรรจุพระเจ้าพันองค์ ถือว่าสวยงามมากโดยเฉพาะก่อนจะเข้าพระวิหาร เมื่อเราเดินลอดผ่านซุ้มประตูนะคะ ทางวัดได้มีป้ายบอกไว้ว่าเป็นซุ้มประตูชัย และเชื่อกันว่าหากเดินผ่านซุ้มนี้เพื่อขึ้นไปสู่พระวิหารแล้ว ชีวิตจะพบแต่ความสิริมงคล พบแต่ความสุขความเจริญ ภายในวัดวิหารจะมีพระประธานองค์ใหญ่สีทอง ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชีค่ะ และยังมีจุดกราบสักการะบูชาแต่ละจุดภายในวัดอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คือหนูจะอยากจะถามแม่ชีว่ากิจกรรมเมื่อเช้าที่วัดมีอะไรกันเหรอคะ
ตอนเช้าใช่ไหม คือ8:30ครูบาจะลงมาเนาะ และญาติโยมเขาก็เป็นเจ้าภาพห่มพระธาตุใช่ไหม แล้วตอนเช้านี่ครูบาลงมาปุ๊บก็ครูบาจะนำให้รับศีลก่อน รับศีลแล้วก็ถวายอาหารเสร็จ ถวายอาหารเสร็จก็จะฟังให้ครูบาเทศน์ก่อน ประมาณ 40 นาทีเนาะ แล้วเสร็จแล้วครูบาก็จะหยุดฉันข้าวก่อน สักประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรเนี่ยนะสัก 10 โมงกว่าๆเนาะ
ค่ะ
ก็จะพาห่มพระธาตุสามรอบ ห่มพระธาตุเสร็จแล้วก็จะมาตรงนี้ที่เดิม ก็มาทำพิธีปล่อยปลา ทำพิธีปล่อยปลาเสร็จก็จะถวายผ้าป่า ถวายสังฆทาน แค่นี้ก็จบค่ะ ครูบาก็จะให้พรให้อะไรแล้วก็จบ
อ๋อค่ะ แล้วห่มพระธาตุนี่มีมานานหรือยังคะ
มีนานแล้วจ้ะ
เป็นแบบความเป็นมายังไงเหรอคะแบบทำไมถึงห่มพระธาตุ
ของพระธาตุพระธาตุเนี่ยมันจะเป็นพระธาตุของที่เจ้าแม่จามเทวีมาบูรณะเนาะ จะมีเป็นอธิธาตุของพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตร จะบรรจุอยู่ตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กระดูกกลางหน้าผากของพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ และมีพระอรหันต์เจ้าอีก 30 องค์ค่ะ
อ๋อ
นี่
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอสอบถามได้ไหมคะแม่ชีชื่อว่าแม่ชีอะไรเหรอคะ
แม่ชีเหรอแม่ชีวิไลแก้วเท้าแก้ว
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ What is your name?
My name is Ben, Ben Wang,
Ben Wang.
Ben.
Oh, where are you from?
I'm from Shanghai, China.
My name is Tanya.
Yeah, Tanya. Oh, so nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too. And I would like to ask you about this temple. What do you like about this temple?
Actually, I'm a tourist to Chiang Mai, and I have some friends over there, and she highly recommended. She said that there are a lot of maybe several, a number of very amazing temples in Lamphun. So this morning, so she drive us here, and this is our first stop. Actually, before I arrived here, I have little idea about this temple, but I have just visited the main hall of the at the entrance. I think that is amazing. I can feel, yeah, it's a very, I think kind of powerful, yeah, over there, yeah. And this is my second stop, and this that I will visit this museum. Yeah.
And what is your first impression about this temple?
I think that is magnificent, yeah. Especially when you come into the entrance and when you sing all the kind of the masters moving and like that, it's very impressive. Yeah.
That's all. Thank you.
Thank you, thank you, thank you very much.
ใครที่ได้มาจังหวัดลำพูนก็อย่าลืมมาแวะชมความสวยงามของวัดสันป่ายางหลวงกันนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
มาเตะปะดังเข้าในแก่นตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนต์คนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือไปแล้วถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอ้ายนั้นมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอ้ายเฮามาเป็นแฟนกัน โอ้แม่จำจันและจับมือฉันจะพาไป จะบอกแม่อุ้ยกับ